สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Most News ค่ะ ประจำวันอังคารที่ 12 มกราคม 2559 คุณผู้ชมอยู่กับเรา2คนค่ะ ดิฉันณดาก่อสุวรรณค่ะ
ค่ะ และดิฉันพนิดาอ่อนละออค่ะ
วันนี้เรื่องราวต่างๆ ในแวดวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนั้นน่าสนใจมากๆ อยากจะให้คุณผู้ชมติดตามตลอดทั้ง 1 ชั่วโมงเต็มนะคะ ในช่วงของ FOOD INNOPOLIS วันนี้ค่ะ เรื่องแรกนั้นเราจะไปติดตามกิจกรรมควันหลงสำหรับวันเด็กแห่งชาตินะคะ ผู้สื่อข่าวพิเศษของเราบุกไปยังสถานที่ต่างๆ ที่ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ร่วมงานกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและก็เอกชนจัดกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นให้กับน้องๆหนูๆเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในแต่ละพื้นที่กิจกรรมที่จัดขึ้นนั้นน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนค่ะ รวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจที่นำมาฝากคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้มีการนำเสนอโครงการที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ ได้นำคณะสื่อมวลชนไปเยี่ยมชมนะคะ ความสำเร็จต่างๆที่เกิดขึ้นในโซนภาคใต้เดี๋ยววันนี้มาติดตามเนื้อหาและรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่เป็นควันหลงวันเด็กใช่ไหมคะตอนนี้ก็ยังมีควันหลงค่ะของขวัญวันปีใหม่นะคะก็ยังอยู่ค่ะกับทางของจิสด้านะคะได้มีการถือฤกษ์งามยามดีค่ะเมื่อวันเด็กที่ผ่านมานะคะได้ถือโอกาสค่ะเปิด
ค่ะ ค่ะ
Space Inspirium นะคะเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านอวกาศค่ะที่คนไทยเขาบอกว่าห้ามพลาดเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะเปิดให้เข้าชมฟรีค่ะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆถึง3เดือนด้วยกันนะคะค่ะและนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีในเรื่องของการวิจัยตำรายานะคะชนิดใหม่ค่ะเป็นนวหอยนะคะเป็นการใช้หอยถึง9ชนิดนะคะเพื่อที่จะเพิ่มน้ำในเขานั่นเองค่ะแต่ว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวต้องรอติดตามค่ะ
ทั้ง4เรื่องราวนี้คุณผู้ชมติดตามได้เลยนะคะในช่วงนี้กับ FOOD INNOPOLIS ค่ะ สำหรับกิจกรรมควันหลงวันเด็กแห่งชาติเมื่อวันเสาร์ที่ 9 มกราคมที่ผ่านมานะคะที่ทางหน่วยงานอย่างกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะได้ร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนจัดกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นได้รับความสนอกสนใจจากน้องๆหนูๆมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ของตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลจัตุรัสวิทยาศาสตร์จามจุรีสแควร์หรือว่าองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ในส่วนของคลอง 5 ปทุมธานีและในส่วนของถนนพระรามที่ 6 กับกิจกรรมถนนสายวิทยาศาสตร์สนุกสนานมากน้อยแค่ไหนองค์ความรู้ที่น้องๆหนูๆได้รับกลับไปถูกอกถูกใจเป็นเช่นไรติดตามได้กับสกู๊ปพิเศษกับผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
ครับผมนะฮะบรรยากาศของงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2559 ปีนี้นะครับผมก็คึกคักนะครับไปทั้งน้องๆเยาวชนนะครับรวมไปถึงผู้ปกครองหลากหลายเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะในกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งนี้นะครับซึ่งก็ได้จัดกิจกรรมให้กับน้องๆเยาวชน รวมไปถึงผู้ปกครองนะครับได้เรียนรู้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับรวมไปถึงเรื่องราวเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆนะครับโดยทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้นได้ร่วมจัดกิจกรรมนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปทุกท่านไปชมกันนะครับว่าแต่ละสถานที่นะครับที่ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้นำกิจกรรมต่างๆเข้าไปร่วมสนับสนุนหรือว่าร่วมทำกิจกรรมให้กับน้องๆได้ร่วมสนุกแล้วก็สร้างกิจกรรมกันนะครับว่ามีจุดไหนอะไรยังไงบ้างนะครับโดยในหนึ่งจุดนะครับที่ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้นได้นำกิจกรรมเข้าไปร่วมจัดนะครับนั่นก็คือในส่วนของทำเนียบรัฐบาลนั่นเองครับซึ่งในสถานที่ดังกล่าวนะครับได้จัดกิจกรรมวันเด็กนะครับขึ้นทุกปีอยู่แล้วนะครับโดยปีนี้ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์จะนำกิจกรรมแล้วก็นำเรื่องราวดีๆอะไรนะครับไปชื่นชมนะครับแล้วก็ไปจัดแสดงให้น้องๆได้ร่วมสนุกกันนั้นไปติดตามพร้อมๆกันครับ ครับผมอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้นได้ไปร่วมจัดกิจกรรมนะครับนั่นก็คือที่จัดขึ้นทุกปีก็คือในส่วนของอพวชหรือว่าองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติคลอง 5 แห่งนี้นี่เองนะครับผมซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนั้นนะครับปีนี้จะสร้างความสนุกสนานให้กับน้องๆเยาวชนอย่างไรบ้างนะครับไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ครับผมในอีกหนึ่งสถานที่ครับที่มีความน่าสนใจนะครับแล้วก็จัดกิจกรรมในส่วนของวันเด็กแห่งชาติทุกๆปีนะครับนั่นก็คือในส่วนของจัตุรัสจามจุรีสแควร์นะครับผมโดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับได้นำกิจกรรมเครื่องเล่นนะครับที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับที่เป็นการบูรณาการเข้าร่วมกันครับไปสร้างความสุขให้กับน้องๆถึงจามจุรีสแควร์แห่งนั้นเลยนะครับบรรยากาศที่นั่นจะเป็นอย่างไรและสนุกสนานมากน้อยขนาดไหนไปติดตามพร้อมๆกันครับ ครับผมนะแล้วก็อีกหนึ่งจุดสุดท้ายนะครับนั่นคือที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้นั่นก็คือในส่วนของถนนสายวิทยาศาสตร์นะครับที่จัดขึ้นในกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีถนนโยธีนะครับพระรามที่ 6 แห่งนี้นะครับซึ่งบรรยากาศที่นี่ก็คึกคักนะครับไปด้วยบรรดาทั้งน้องๆเยาวชนนะครับรวมไปถึงผู้ปกครองเยอะแยะมากมายก็มาเข้ามาชมในกิจกรรมในส่วนของในกระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งหลายๆหน่วยงานนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับไปชมกันครับว่าบรรยากาศข้างในนั้นจะเป็นอย่างไรครับติดตามพร้อมๆกันครับ
ที่พาน้องมาวันนี้เพราะว่าจะได้แบบได้ความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ได้ทดลองตามฐานต่างๆอะค่ะ อย่างน้อยคือน้องก็จะได้ฝึกสังเกตฝึกการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะ
อยากเป็น นักวิทยาศาสตร์
ก็อยากให้เขาดู ร่วมกิจกรรมแล้วก็ได้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้เขาเกิดเป็นแรงบันดาลใจเพื่อที่จะนำไป ใช้ในการศึกษาต่อหรือว่าในการที่จะ ใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคต
ได้ความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ครับ
วิทยาศาสตร์มันมีอะไรที่น่าค้นหาแล้วก็ให้เขารู้จักคิดรู้จักประดิษฐ์ด้วยตนเอง
คือให้น้องเขาเองมีความสุขความสนุกแค่นั้นจริงๆก็พอแล้วแต่ว่าความรู้ที่เขาได้เนี่ยมันสอดแทรกจากหลายๆกิจกรรมที่เข้ามา
ครับผมนะในส่วนของกิจกรรมวันเด็กนะครับทุกๆปีนะครับแต่ละหน่วยงานก็มีความมุ่งหวังให้กับน้องๆเยาวชนนั้นได้มีการเรียนรู้นะครับรวมไปถึงสร้างความสนุกสนานนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการพัฒนาตนเองให้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตนะครับโดยทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็เหมือนกันนะครับก็มีความมุ่งหวังที่จะให้น้องๆเยาวชนนั้นได้พัฒนาตนเองในเรื่องของการใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับรวมไปถึงนวัตกรรมนั้นให้มีบทบาทในการใช้ชีวิตในสังคมของน้องๆเยาวชนเองนะครับโดยเฉพาะให้มีความสอดคล้องกับในส่วนของคำขวัญวันเด็กนะครับของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับที่ส่งมอบความขวัญให้กับน้องๆเยาวชนนะครับในปี 2559 นี้ที่ว่าเด็กดีนะครับหมั่นเพียรเรียนรู้สู่อนาคตที่ดีนะครับและนี่คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับของงานวันเด็กประจำปี 2559 นี้ครับตอนนี้ส่งต่อไปยังห้องส่งได้เลยครับ
ต้องขอขอบคุณผู้สื่อข่าวพิเศษของเราด้วยนะคะคุณสรนันท์เขื่อนเพชรค่ะเรียกว่าบรรยากาศนั้นกลมกลืนไปกับหนูๆน้องๆเลยนะคะทั้ง4สถานที่ด้วยกันในการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติเชื่อได้ว่านี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นของพุทธศักราชใหม่
ค่ะ
2559 เท่านั้นนะคะ ในส่วนขององค์ความรู้ต่างๆ ทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่พร้อมจะมอบให้กับน้องๆ หนูๆ ยังมีอีกเยอะแยะมากมายตลอดทั้งปี สามารถติดตามเรื่องราวดีๆ ต่างๆ ได้ใน Most News ของเราจะนำข่าวมาฝากประชาสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอแน่นอนแล้วค่ะ
ค่ะมาต่อกันที่เรื่องของจิสด้านะคะที่บอกว่าได้ถือฤกษ์งามยามดีนะคะในวันเด็กแห่งชาติค่ะเปิด Space Inspirium นะคะมอบเป็นของขวัญปีใหม่เพื่อที่จะสนองนโยบายของรัฐบาลค่ะแล้วก็เปิดให้คนไทยนะคะเข้าชมฟรีนานถึง 3 เดือนด้วยกันค่ะโดย Space Inspirium จะเป็นแหล่งเรียนรู้นะคะทางด้านของอวกาศแห่งแรกและแห่งเดียวของประเทศไทยค่ะที่ทำให้ผู้ชมนะคะเกิดแรงบันดาลใจเพื่อที่จะนำไปสู่จินตนาการนะคะที่เหนือความรู้ทั้งปวงอีกด้วยค่ะดร.อานันท์สนิทวงศ์ณอยุธยาผู้อำนวยการจิสด้ากล่าวว่าในโลกปัจจุบันเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นประเทศไทยควรให้ความสำคัญด้วยการส่งเสริมและผลักดันให้เกิดรูปธรรมที่ชัดเจน Space Inspirium ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความตระหนักให้เยาวชนและประชาชนทั่วไปหันมาให้ความสำคัญและมีส่วนร่วมในการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศของประเทศมากขึ้นภายใน Space Inspirium จะประกอบด้วย 13 โซน ซึ่งแต่ละโซนจะมีความน่าสนใจที่แตกต่างกันออกไปอาทิเช่นโซนกำเนิดเอกภพจะนำเสนอเกี่ยวกับการกำเนิดเอกภพที่จะทำให้คำตอบว่าทำไมโลกจึงมีสิ่งมีชีวิตมีปัจจัยอะไรที่ทำให้สิ่งมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ได้แล้วทำไมเราจึงไม่ลอยออกจากโลกผ่านการนำเสนอแบบวิดีทัศน์บนจอฉายภาพยนตร์โฮโลแกรมหรือโซนเทคโนโลยีสำรวจโลกและอวกาศจะนำเสนอเกี่ยวกับวิวัฒนาการของการไปอวกาศนำเสนอตั้งแต่ยุคนักคิดยุคบุกเบิกอวกาศและยุคเทคโนโลยีอวกาศสนุกกับภารกิจการส่งยานอวกาศและดาวเทียมขึ้นสู่วงโคจรใน Space Mission Game แม้แต่โซนมุ่งสู่อวกาศจะเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมไปสู่อวกาศมีปัจจัยอะไรบ้างที่ต้องคำนึงถึงในการที่จะออกไปนอกโลก เมื่อออกไปนอกโลกแล้วร่างกายจะมีปฏิกิริยาอย่างไรเช่นร่างกายกับแรงโน้มถ่วงรวมถึงการได้ทดลองเครื่องไจโรสโคปที่จะจำลองการต้านแรงโน้มถ่วงของการฝึกนักบินอวกาศรวมไปถึงโซนสถานีอวกาศที่จะเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในอวกาศการอยู่ในสถานีอวกาศนานาชาติและการค้นคว้าวิจัยในอวกาศปฏิบัติภารกิจในถุงมืออวกาศและไฮไลท์สำคัญอยู่ที่โรงภาพยนตร์3มิติจะเล่าถึงการผจญภัยในอวกาศผ่านเรื่องราวของพ่อลูกคู่หนึ่งที่มีความผูกพันกันสร้างความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องราวของอวกาศเห็นการปลูกฝังจากรุ่นสู่รุ่นสร้างแรงบันดาลใจให้คนที่สนใจในเรื่องของอวกาศเสริมสร้างจินตนาการนึกคิดและเรียนรู้อวกาศมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงห้องจำลองดาวอังคารที่จะมีนักบินอวกาศมนุษย์ต่างดาวและรถสำรวจพื้นผิวดาวอังคารที่จะมามีส่วนร่วมกับผู้ชมอีกด้วย Space Inspirium ถือเป็นแหล่งเรียนรู้ที่จะสร้างแรงบันดาลใจด้านอวกาศให้กับเด็กและเยาวชนแห่งแรก และแห่งเดียวของประเทศไทย ที่จะทำให้ผู้ชมได้สัมผัสถึงโลกของอวกาศ และภูมิสารสนเทศอย่างครบวงจร ซึ่งสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในรูปแบบของ Interactive ได้หลายส่วน เริ่มให้บริการตั้งแต่วันเสาร์ที่ 9 มกราคม ไปจนถึงวันเสาร์ที่ 9 เมษายน 2559 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาไปจนถึง 15 นาฬิกา เข้าชมฟรีทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ ณ อุทยานรังสรรค์นวัตกรรมอวกาศ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 081 915 2374 ค่ะ
นี่คือแหล่งเรียนรู้ด้านอวกาศที่สำคัญยิ่งนะคะที่จะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ และก็ถือว่าเป็นแห่งแรกและแห่งเดียวของประเทศไทย ที่สำคัญมากไปกว่านั้นค่ะ เมื่อแหล่งเรียนรู้ด้านอวกาศแห่งนี้เปิดให้เข้าชมแบบฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น มาตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ 9 มกราคมที่ผ่านมา จะเปิดต่อเนื่องยาวนานไปแบบนี้จนถึงวันที่ 9 เมษายนนะคะ สามารถไปร่วมรับชมความรู้ต่างๆ พร้อมความสนุกสนานได้ค่ะที่อุทยานรังสรรค์นวัตกรรมอวกาศอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกาค่ะ ถ้าหากว่าเดินทางไปไม่ถูกสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0819152374 ค่ะ นี่คือของขวัญดีๆ ที่ทางหน่วยงานนั้นมอบให้กับหนูๆน้องๆ แล้วก็คุณผู้ชมทั่วไปที่สนใจในเรื่องของความรู้ทางด้านอวกาศนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ วันนี้เราจะมาขยายความจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ที่ทางด้านของกระทรวงอุตสาหกรรมนั้นได้นำคณะสื่อมวลชนค่ะ เข้าเยี่ยมชมโรงงานต้นแบบที่ถือว่าประสบผลสำเร็จมากๆนะคะ เราจะไปติดตามกับโครงการที่มีชื่อว่าโอปอยค่ะ หรือว่าโครงการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมแปรรูปการเกษตรในภูมิภาคค่ะ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเราบอกว่าเดินทางไปถึง 2 จังหวัดด้วยกันนั่นก็คือสุราษฎร์ธานีแล้วก็จังหวัดภูเก็ตนะคะ ในส่วนของ Food INNOPOLIS ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามในจังหวัดแรกก่อนนะคะ ที่ทางทีมงานนั้นเดินทางไปพร้อมกับทางกระทรวงอุตสาหกรรม ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ค่ะ สำหรับโครงการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมแปรรูปการเกษตรในภูมิภาค เป็นไปตามนโยบาย One Province One Agro Industrial Product หรือ OPOI เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2550 มุ่งเน้นการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับสถานประกอบการ เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้กับสถานประกอบการ โดยให้ความรู้และคำปรึกษาแนะนำด้านบริหารจัดการ ลดต้นทุนพลังงาน การพัฒนายกระดับประสิทธิภาพการผลิต และผลิตภัณฑ์ให้ได้รับมาตรฐานสากล รวมถึงกำหนดให้มีกลยุทธ์ขับเคลื่อนการตลาด การสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ ซึ่งการทำงานเป็นการบูรณาการร่วมกันในลักษณะไตรภาคีของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐ เอกชน และสถาบันการศึกษา เพื่อส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรมแปรรูปการเกษตรในภูมิภาค เพื่อให้สถานประกอบการสามารถแข่งขันได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนสำหรับการลงพื้นที่ที่บริษัทวิยะเครปโปรดักต์จำกัด ที่อยู่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี ถือเป็นสถานประกอบการที่เข้าโครงการโอปอยตั้งแต่ปี 2557 โดยประกอบธุรกิจการผลิตและจำหน่ายสินค้าประเภทอาหารทะเลแปรรูป โดยผลิตภัณฑ์หลักได้แก่เนื้อปูม้าพาสเจอร์ไรซ์บรรจุกระป๋อง ซึ่งมีกำลังการผลิต 500 ตันต่อปี ผลิตภัณฑ์รองลงมาคืออาหารทะเลแปรรูปพร้อมบริโภค อาทิ ปูจ๋า หอยจ้อปู น้ำพริกปู ซึ่งมีการใช้แผนในโครงการลักษณะธุรกิจคือ การผลิตเนื้อปูบรรจุกระป๋อง และถุงสุญญากาศ โดยแผนงานที่บริษัทวิยะเครปโปรดักต์จำกัด ใช้จากโครงการดังกล่าวคือ การบริหารจัดการโลจิสติก โดยมีการปรับปรุงใน 2 ส่วนประกอบด้วย 1. ลดการถือครองสินค้าคงคลัง โดยมีการคัดแยกประเภทวัตถุดิบที่มีความเคลื่อนไหว และที่เคลื่อนไหวช้า จากการเปรียบเทียบมูลค่าบรรจุภัณฑ์ตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงเดือนมิถุนายนพบว่า สินค้า dead stock ลดลง 29,785 บาท คิดเป็น 16.90% นอกจากนี้ยังมีการบริหารจัดการวัตถุดิบประเภทถุงบรรจุ สามารถลดการสั่งซื้อเป็นจำนวนเงินลดลง 197,458 บาท คิดเป็น 4.6% 2. มีการปรับปรุงการจัดการคลังสินค้า มีการจัดแผนผังคลังสินค้าใหม่ สามารถลดเวลาในการหยิบสินค้าลง 14.25% และแผนในการปรับปรุงคุณภาพและการพัฒนางาน โดยมีการพัฒนาถึง 2 โครงการประกอบด้วย 1. การทดลองกระบวนการผลิตน้ำพริกปูผัดด้วยมือ และผัดด้วยเครื่องจักร จากการทดลองพบว่าการผัดด้วยมือนั้นสามารถควบคุมคุณภาพของสี กลิ่น และรสชาติ ได้ดีกว่าการใช้เครื่องจักร คิดเป็นมูลค่าครั้งละ 8,636 บาท 32 สตางค์ หรือเท่ากับ 34,557 บาท 28 สตางค์ต่อเดือนสำหรับโครงการที่ 2 คือการจัดการปัญหาปริมาณสูญเสียของบรรจุภัณฑ์ประเภทกระป๋อง บรรจุเนื้อปูในระหว่างกระบวนการผลิต โดยการให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเครื่องและฝาก่อนที่จะมีการผลิต พร้อมทั้งมีการจัดให้พนักงานซีเมอร์ มีการพักเป็นระยะเพื่อลดความเมื่อยล้า โดยสามารถลดความเสียหายของกระป๋องได้ถึง 10.45% และนอกจากนี้ทางโครงการโอปอยก็พร้อมที่จะสนับสนุนในหลาย ๆ ด้าน ที่ทางสถานประกอบการได้ชี้แจงถึงปัญหา เช่น คู่แข่ง รวมไปถึงความรู้ในการก้าวเข้าสู่ระบบ AEC เรามีเสียงสัมภาษณ์ของคุณพิสิทธิ์รังสฤษฎิ์วุฒิกุล ผู้ตรวจราชการกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ
เป็นการที่มาติดตามผลนะครับจากการที่เราได้เข้ามาสนับสนุนในเรื่องของโครงการโอปอย2แผนงานนะครับคือเรื่องของโลจิสติก แล้วก็เรื่องของการปรับปรุงคุณภาพแล้วก็พัฒนางานนะครับซึ่งเขาได้ทำไปเมื่อปี 57 แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีเราเรียกว่าเป็น best practice นะครับในครั้งนี้เราก็มายืนยันมาติดตาม นะครับว่าการทำงานเป็นอย่างไรนะครับเท่าที่ ได้พบกับทางฝ่ายโรงงานนะครับทางผู้บริหารท่านก็มีการตอบรับโครงการที่ดีนะครับท่านก็ได้อธิบายว่าได้รับ การช่วยเหลือจากทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ผลจากการที่เราเอาโครงการมาลงเนี่ยนะครับทางนี้ก็ได้ประโยชน์อย่างมาก นะครับโดยเฉพาะปัญหาเรื่องของสต็อกต่างๆนะครับซึ่งเคยเป็นประเด็นนะครับบางทีก็จะมีสต็อกที่ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น dead stock นะครับคืออาจจะไม่มีการเคลื่อนไหว นะครับในอดีตเนี่ยเราก็ทางบริษัทนี่อาจจะขาดในเรื่องของการบริหารจัดการ ในขณะนี้เนี่ยเขาก็ได้มีการบริหารจัดการนะครับมีระบบนะครับในการที่จะบริหารไม่ให้สต็อกเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวสร้างปัญหาในเรื่องของ การดำเนินธุรกิจที่อาจจะทำให้ต้อง เงินทุนหมุนเวียนเนี่ยก็อาจจะมีการสะดุดนะครับรวมไปถึงเรื่องของการรับออเดอร์นะครับเพราะว่าการสั่งของเนี่ยก็ต้องดูในเรื่องของการบริหารสต็อกด้วยทั้งเรื่องของบริหารบรรจุภัณฑ์ นะครับระบบเหล่านี้เนี่ยที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมโดยโครงการโอปอยได้เข้ามาช่วยแนะนำเนี่ยนะครับก็ได้ประโยชน์อย่างมากในขณะนี้เนี่ยโรงงานได้แก้ปัญหานี้ไปได้นะครับแล้วก็บริหารไปได้ดี นะครับจะเห็นได้ว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญครับเพราะว่า วัตถุดิบของโรงงานนี้เนี่ยจะเป็นวัตถุดิบที่เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับเราไม่สามารถที่จะกะเกณฑ์ได้นะครับในเรื่องของปริมาณชนิดด้วยนะครับมันก็จะมีช่วงฤดูกาลนะครับเขาก็ได้มีการเอาระบบเข้ามาเนี่ยช่วยในการบริหารจัดการเพื่อสนองตอบความต้องการของลูกค้าได้เป็นอย่างดี นะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมต้องเรียนว่าต้องชื่นชมผู้ประกอบการนะครับคือเรื่องของการมีธนาคารปู นะครับคือเขาได้มีการดูแลในเรื่องของสภาวะเรื่องของวัตถุดิบและสิ่งแวดล้อมด้วย นะครับไม่ได้กอบโกยเอาแต่วัตถุดิบมาทำการค้าอย่างเดียวนะครับมีการดูแล นะครับเมื่อรับซื้อปูมาหรือมีปูที่มีการ มีการมีท้องมีไข่นี่นะครับเขาก็ได้มีการเอามาอนุบาลนะครับเอามาฟักเลี้ยง แล้วก็ปล่อยกลับเข้าไปยังธรรมชาตินะครับเพื่อช่วยเสริมให้ มีในธรรมชาติเนี่ยมีวัตถุดิบในเรื่องของปูเนี่ยมากขึ้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี
และนอกจากนี้นะคะยังเป็นการให้ข้อมูลจากผู้ประกอบการอีกส่วนหนึ่งด้วยค่ะในเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพรวมถึงการวิจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องว่าได้มีการทดสอบคุณภาพของวัตถุดิบจากการวิจัยในห้องแลบที่จัดตั้งขึ้นโดยบริษัทและหน่วยงานเอกชนต่างๆรวมไปถึงห้องแลบกลางของจังหวัดสงขลาเรามีเสียงสัมภาษณ์ของคุณธวัชชัยภูลช่วยผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทวิยะเครปโปรดักต์จำกัดค่ะ
Packaging เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะ ไม่ค่อยมีระบบที่ชัดเจนว่าเราจะบริหารจัดการยังไง แต่หลังจากที่เราเข้าร่วมโครงการเนี่ยเราก็มีการจัดทำเกี่ยวกับ minimum level ที่ว่าถ้าเกิด packaging บางตัวที่ว่าปริมาณเริ่มลดลงมาถึงระดับหนึ่ง เราก็จะมีการสั่งซื้อเพิ่มขึ้น เพื่อว่าจะให้ระยะเวลาหลังจากการสั่งซื้อเนี่ยจะได้รับตัว packaging ตัวเนี้ยมาทันกับการที่เราจะนำมาผลิตต่อไป จะได้ไม่ต้องขาดช่วงนะครับ แล้วก็บางตัวเนี่ย บางครั้งเราจะสั่งมากเกินไป ทีนี้การจัดเก็บก็จะใช้เวลานาน หลังจากที่เรามาศึกษาวิจัยแล้ว บางตัวเราไม่จำเป็นที่จะต้องสั่งปริมาณมากเกินไป คือต้องสั่งให้ได้ปริมาณที่ว่าเหมาะกับการผลิตของเรา มันก็จะได้ไม่เป็นต้นทุนที่ว่าต้องมาเก็บสต็อกค้างไว้เป็นสต็อกคงเหลือมากมากเกินไปอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งการที่เราทำโครงการพวกนี้ก็จะลดต้นทุนได้เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าการเก็บ การจัดเก็บ แล้วก็การสูญเสียที่เราต้องบางครั้งพวก packaging มาไม่ทัน เราต้องมา repack มา reprocess อะไรต่างๆพวกนี้ครับขั้นตอนพวกนี้ก็จะ ช่วยลดค่าใช้จ่ายลดต้นทุนไปได้พอสมควรนะครับ แล้วก็ส่วนที่ 2 ที่เป็นตัว finish product ที่เราเป็นสินค้าบางตัวนี่เราผลิตสินค้าตั้งไว้แล้วก็ตลาดไม่ดีก็จะเก็บสต็อกไว้นาน นานจนกระทั่งเราลืมบางครั้งเราไม่ได้ มีตัวเลข มาดูที่ว่าเป็นระบบที่ชัดเจน แต่หลังจากที่เราเข้าโครงการเนี่ยมันก็จะมีระบบที่ว่า ให้เรารู้ได้เลยว่าตัวเลขตัวไหนที่ว่ามันเป็นสต็อกที่ไม่เคลื่อนไหวสัก เราจะตั้งระยะเวลาว่าถ้าเกิดกี่เดือนเป็นต้นไปเนี่ยเราเรียกว่าสต็อกตายพอเป็นสต็อกตายเนี่ยเราก็จะมาหาวิธีการนะว่าเราจะต้องมีการทำยังไงให้สต็อกตัวที่ว่าคงเหลือตัวนี้ให้มันเคลื่อนไหวให้มากที่สุด เพื่อที่ว่าจะลดต้นทุนเรื่องการจัดเก็บ หรือว่าถ้าเกิดเก็บไว้นานๆมูลค่าสินค้าก็จะตกลงไปอะไรประมาณนี้ครับ
ซึ่งนั่นก็คือบทสัมภาษณ์ของผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดนี้ค่ะสำหรับโครงการโอปอยเพื่อเป็นการขยายผลของการดำเนินการธุรกิจของสถานประกอบการ โดยมีทางกระทรวงอุตสาหกรรมตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้น ได้ให้การสนับสนุน เพื่อให้ก่อเกิดการพัฒนาตลอดจนการสร้างความยั่งยืนเพื่อคุณภาพของประเทศไทยในลำดับต่อไปค่ะ
ค่ะสำหรับโครงการโอปอยนะคะหรือว่าโครงการที่เน้นในการพัฒนาขีดความสามารถในการแปรรูปเกษตรนะคะนั่นก็เพื่อจุดประสงค์ที่จะต้องการลดต้นทุนนะคะแล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้าอีกด้วยค่ะแล้วก็เพื่อที่จะพัฒนาต่อยอดไปเพื่อที่จะให้เป็นการยั่งยืนในอนาคตอีกด้วยนะคะสำหรับโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่
ค่ะ ค่ะ
อีกหนึ่งงานวิจัยดีๆเช่นกันนะคะเป็นเรื่องของการวิจัยตำรับยานวหอยค่ะเป็นการใช้หอย9ชนิดปรุงยานะคะเพื่อที่จะช่วยบำรุงกระดูกเพื่อเพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงเข่าค่ะแก้โรคข้อเข่าเสื่อมนะคะแล้วก็ยังมีสารคอนดอยสตินนะคะซึ่งสารนี้ค่ะเขาบอกว่าเป็นสารตั้งต้นเซลล์ผลิตน้ำหล่อเลี้ยงเข่าเดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
ค่ะ
นายแพทย์วัฒนพันธ์ม่วงผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาระบบบริการด้านการแพทย์ผสมผสานกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกล่าวว่าโรคข้อเข่าเสื่อมมักพบในผู้สูงอายุเนื่องจากข้อเข่าผ่านการใช้งานมานานและความเสื่อมของร่างกายตามวัยโดยเกิดจากกระดูกอ่อนของเข่าเสื่อมสภาพและมีการสูญเสียน้ำหล่อเลี้ยงเข่าซึ่งเปรียบเสมือนน้ำหล่อลื่นป้องกันการสึกของข้อเข่าทำให้เมื่อเกิดการเคลื่อนไหวข้อเข่าจึงเกิดการเสียดสีระหว่างกระดูกต้นขาและกระดูกหน้าแข้งทำให้เกิดอาการปวดเมื่อเสียดสีกันมากๆทำให้กระดูกกร่อนและผิดรูปได้มีทั้งแบบแบะออกมาและโก่งเข้าการออกกำลังกายกล้ามเนื้อส่วนที่ครอบคลุมลูกสะบ้าให้มีความแข็งแรงก็จะช่วยพยุงลูกสะบ้าขึ้นการเคลื่อนไหวของเข่าก็จะดีขึ้นเช่นการทำท่าฤาษีดัดตนหรือการนั่งห้อยเท้าแล้วเตะขาขึ้น10วินาทีแล้วเอาขาลงสลับกันซ้ายขวาก็จะสามารถช่วยได้ ทางด้านนายแพทย์วัฒนะกล่าวว่าสำหรับน้ำหล่อเลี้ยงเข่านั้นเมื่อสูญเสียไปแล้วไม่สามารถสร้างชดเชยได้เพราะเซลล์ที่สร้างน้ำหล่อเลี้ยงเข่าจะอาศัยโปรตีนชนิดหนึ่งชื่อว่าคอนดอยสตินซึ่งมักพบในเปลือกกุ้งกระดองปูกระดูกอ่อนปลาฉลามเป็นสารตั้งต้นในการผลิตน้ำหล่อเลี้ยงเข่าซึ่งร่างกายของเราขาดสารตั้งต้นนี้ปัจจุบันจะเห็นได้ว่ามีการผลิตอาหารเสริมซึ่งจะมีสารชนิดนี้เป็นส่วนประกอบออกมาหลายตัวซึ่งตำรับยาการแพทย์แผนไทยนั้นมีตำรับยานวหอยที่ระบุว่ามีสรรพคุณสามารถช่วยรักษาได้แต่ยังไม่ได้มีการนำมาวิจัยพิสูจน์ทางกระบวนการวิทยาศาสตร์ที่แน่ชัดว่าสามารถทำได้จริงหรือไม่แต่ภายใน2ปีนี้จะทำการวิจัยให้แน่ชัดถึงสรรพคุณของตำรับยานี้ตำรับยานวหอยคือการนำหอย9ชนิดประกอบด้วยหอยขมหอยนางรมหอยแครงหอยจุ๊บแจงหอยสังหอยกาบหอยมุกหอยตาวัวและหอยพิมการังนำมาปรุงเป็นยาซึ่งสรรพคุณโดยรวมสามารถช่วยขับลมในลำไส้ขับนิ่วขับปัสสาวะบำรุงกระดูกเป็นต้นซึ่งเปลือกหอยก็จะมีสารคอนดอยสตินเช่นเดียวกับเปลือกกุ้งกระดองปูแกนกลางปลาหมึกและกระดูกอ่อนของปลาฉลามเช่นกันค่ะ
สำหรับตำรับยานวะหอยนะคะหรือว่าใช้หอย 9 ชนิดมาปรุงเป็นตัวยานั้น ถ้าหากว่าคุณผู้ชมฟังถึงชื่อของตัวหอยที่ใช้นำมาปรุงแล้วเนี่ย
ค่ะ
เชื่อว่าหลายคนน่าจะมีความคิดหัวใสแวบหนึ่งก็คือไปหาหอยทั้ง
ค่ะ
9 ชนิดแบบนี้มาปรุงเอง เรียนแล้วก็แนะนำให้ทราบนะคะว่างานวิจัยชิ้นนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการทดลอง แล้วก็การหาเหตุผลหาสรรพคุณที่แท้จริงนะคะใช้ระยะเวลาถึง
ใช่ค่ะ
2 ปี อดทนรอสักนิดนึงค่ะ เชื่อได้ว่างานวิจัยดีๆ แบบนี้ ที่จะมาช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่ถือว่ามีความสำคัญมากโดยเฉพาะผู้ชรา ที่มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงกับเรื่องของโรคข้อเข่าเสื่อม หรือว่าน้ำหล่อเลี้ยงเข่านั้นหมดลงไปนะคะถ้าหากว่างานวิจัยชิ้นนี้ประสบผลสำเร็จ น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวยาชนิดหนึ่งที่จะมาช่วยพลิกวงการทางด้านการแพทย์ เรื่องของการรักษาข้อเข่าเสื่อมให้กับผู้ชราหรือว่าผู้ที่
ค่ะ
มีความผิดปกติในเรื่องของน้ำหล่อเลี้ยงเข่านะคะ ก็คงจะต้องติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกับงานวิจัยแบบนี้ต่อไปที่เกิดขึ้นจากความคิดดีๆ โดยนักวิจัยไทยนั่นเองค่ะ นี่คือ 4 เรื่องรสชาตินะคะในช่วงของ Food INNOPOLIS ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะในช่วงหน้าค่ะ จะไปพบกับ Science Economy for SME and OTOP ซึ่งในช่วงที่ 2 นี้เรายังคงติดตามสถานการณ์ของโครงการโอปอยนะคะ เมื่อสักครู่นี้อยู่ที่สุราษฎร์ธานี เดี๋ยวเราจะลงลึกไปกว่านั้น
ค่ะ
นั่นก็คือตรงไปที่จังหวัดภูเก็ต จะเป็นบริษัทอะไรประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวกลับมาติดตามกันในช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ